สวัสดีค่ะ ดิฉันเป็นนักศึกษาจากวิทยาลัยธาตุพนม มหาวิทยาลัยนครพนมค่ะ กำลังศึกษาอยู่ในระดับชั้น ปวส2 สาขาวิชาคอมพิวเตอร์และการตลาดดิจิทัลค่ะ วันนี้จะมานำเสนอในเรื่องโครงการในพระราชดำริค่ะ ขอบเขตเนื้อหานะคะ ประวัติความเป็นมาของโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริมีทั้งหมด 8 ด้าน 1. โครงการพัฒนาด้านแหล่งน้ำ 2. โครงการพัฒนาด้านการเกษตร 3. โครงการพัฒนาด้านสิ่งแวดล้อม 4. โครงการพัฒนาด้านส่งเสริมอาชีพ 5. โครงการพัฒนาด้านสาธารณสุข 6. โครงการพัฒนาด้านคมนาคมสื่อสาร 7. โครงการพัฒนาด้านสวัสดิการสังคมการศึกษา และ 8 โครงการพัฒนาแบบบูรณาการค่ะ เสนออาจารย์รินดา ประกอบบุญค่ะ ผู้สอนรายวิชาศาสตร์พระราชาเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน โดยมีสมาชิกภายในกลุ่มดังนี้นะคะ นายปิยวัฒน์ คุณา นางสาวเจนจิรา ธนกุล นางสาวปหิตตา ไทรสุวรรณ์ นางสาวปรัชญา โฉมเนตร นางสาวศติกานต์ ภวภูตานนท์ นางสาวชมัยพร สินคะ นายอนันตชัย พ่อเพียโคตร นายสถาพร วงศ์สุข และดิฉันค่ะ นางสาวชลธิชา วังทะพันธ์ ประวัติความเป็นมาของโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะคะ พระมหากรุณาธิคุณที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรได้พระราชทานแก่ปวงราษฎรไทยทั้งหลายในระยะต้นแห่งการเสด็จขึ้นเถลิงถวัลย์ศิริราชค่ะ สมบัตินั้นเป็นพระราชดำริด้านการแพทย์และงานสังคมสงเคราะห์เป็นส่วนใหญ่ พระราชกรณียกิจช่วงแรกเริ่มตั้งแต่ปีพ.ศ. 2493 ถึง 2505 จะเป็นการช่วยเหลือบรรเทาปัญหาเฉพาะหน้าไม่มีลักษณะเป็นโครงการเต็มรูปแบบอย่างปัจจุบันค่ะ จากนั้นในปีพ.ศ. 2496 พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระราชทรัพย์จำนวน 500,000 บาท เพื่อใช้ในการสร้างอาคารมหิดลวงศานุสรณ์ค่ะ รูปแรกนะคะจะเป็นการสร้างตึกวชิราลงกรณ์สภากาชาดไทย รูปที่2อาคารทางการแพทย์โรงพยาบาลภูมิพลค่ะ โครงการตามพระราชดำรินี้ในปัจจุบันเรียกว่าโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ซึ่งมีกระจายอยู่ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยค่ะ ปัจจุบันมีลักษณะที่เป็นโครงการพัฒนาด้านต่างๆ ที่ดำเนินการเสร็จสิ้น ภายในระยะเวลาสั้นและระยะเวลายาวที่มากกว่า 5 ปีค่ะ
ประเภทโครงการด้านต่าง ๆ มีทั้งหมด 8 ด้าน 1 โครงการพัฒนาด้านแหล่งน้ำ 3,248 โครงการ ทางคณะผู้จัดทำได้ยกตัวอย่างมาหนึ่งโครงการ คือโครงการแก้มลิง โครงการแก้มลิง เป็นแนวคิดของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เพื่อแก้ปัญหาอุทกภัยโดยตรง ตระหนักถึงความรุนแรงของอุทกภัยที่เกิดขึ้น จึงมีพระราชดำริโครงการแก้มลิงขึ้น โดยให้จัดหาสถานที่กักเก็บน้ำ แนวคิดของโครงการแก้มลิง เกิดจากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร มีพระราชดำริถึงลิงที่อมกล้วยไว้ในกระพุ้งแก้มได้คราวละมากๆ จึงมีพระราชกระแสอธิบายว่าลิงโดยทั่วไป ถ้าเราส่งกล้วยให้ลิงจะรีบปอกเปลือกเอาเข้าปากเคี้ยว แล้วนำไปเก็บไว้ที่แก้มก่อน ลิงจะทำอย่างนี้จนกล้วยหมดหวี หรือเต็มกระพุ้งแก้ม จากนั้นจะค่อยๆนำออกมาเคี้ยวและกลืนกินภายหลัง ด้วยแนวพระราชดำรินี้จึงเกิดเป็นโครงการแก้มลิงขึ้น เพื่อสร้างพื้นที่กักเก็บน้ำไว้รอการระบายเพื่อใช้ประโยชน์ในภายหลัง
ลักษณะของโครงการแก้มลิงจะดำเนินการระบายน้ำออกจากพื้นที่ตอนบนเพื่อให้น้ำไหลลงคลองพักน้ำที่ชายทะเล จากนั้นเมื่อระดับน้ำทะเลลดลงจนต่ำกว่าน้ำในคลอง น้ำในคลองจะไหลลงสู่ทะเลตามธรรมชาติ ต่อจากนั้นจะเริ่มสูบน้ำออกจากคลองที่ทำหน้าที่แก้มลิงเพื่อให้น้ำตอนบนค่อยค่อยไหลลงมา จึงทำให้เกิดน้ำท่วมพื้นที่น้อยลง จนในที่สุดในระดับน้ำทะเลสูงกว่าระดับน้ำในคลองจึงปิดประตูระบายน้ำ โดยให้น้ำไหลทางเดียว โครงการแก้มลิงมี 3 ขนาด คือ 1. แก้มลิงขนาดใหญ่ คือสระน้ำหรือบึงขนาดใหญ่ที่รวบรวมน้ำฝนจากพื้นที่บริเวณนั้น ๆ โดยจะกักเก็บไว้เป็นระยะเวลาหนึ่งก่อนที่จะระบายลงสู่ลำน้ำ พื้นที่กักเก็บน้ำเหล่านี้ได้แก่ เขื่อน อ่างเก็บน้ำ ฝาย ทุ่งเกษตรกรรม เป็นต้น 2. แก้มลิงขนาดกลาง เป็นพื้นที่ชะลอน้ำที่มีขนาดเล็กกว่า ก่อสร้างในระดับลุ่มน้ำ มักเป็นพื้นที่ธรรมชาติ เช่น หนอง บึง คลอง เป็นต้น 3. แก้มลิงขนาดเล็ก คือแก้มลิงที่มีขนาดเล็กกว่า อาจเป็นพื้นที่สาธารณะ สนามเด็กเล่น ลานจอดรถ หรือสนามในบ้าน ซึ่งต่อเข้ากับระบบระบายน้ำหรือคลอง ทั้งนี้แก้มลิงที่อยู่ในพื้นที่เอกชนเรียกว่าแก้มลิงเอกชน ส่วนที่อยู่ในพื้นที่ของราชการและรัฐวิสาหกิจจะเรียกแก้มลิงสาธารณะ 2. โครงการพัฒนาด้านการเกษตร 170 โครงการต่อกิจกรรม ยกตัวอย่างมาหนึ่งโครงการ คือ โครงการชั่งหัวมัน
โครงการชั่งหัวมัน หมายถึง การชั่งน้ำหนักมันเทศ พื้นที่ที่ตั้งของโครงการนี้อยู่ที่บ้านหนองคอกไก่ ตำบลเขากระปุก อำเภอท่ายาง จังหวัดเพชรบุรี ครั้งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เสด็จไปประทับที่พระราชวังไกลกังวล ทรงมีพระราชประสงค์ให้นำมันเทศที่ชาวบ้านนำมาถวาย วางไว้บนตาชั่งแบบโบราณ แล้วพระองค์ทรงเสด็จพระราชดำเนินกลับกรุงเทพ พอพระองค์เสด็จพระราชดำเนินกลับไปยังพระราชวังไกลกังวล จึงพบว่ามันเทศที่วางบนตัวชั่งมีใบงอกออกมา จึงรับสั่งให้นำหัวมันนั้นไปปลูกใส่กระถางไว้ในวังไกลกังวล แล้วทรงมีพระราชดำรัสให้หาพื้นที่เพื่อทดลองปลูกมันเทศ 3 โครงการพัฒนาด้านสิ่งแวดล้อม 182 โครงการต่อกิจกรรม ตัวอย่างเช่น โครงการกังหันน้ำชัยพัฒนา โครงการกังหันน้ำชัยพัฒนา พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทรงตระหนักถึงความรุนแรงของปัญหาที่เกิดขึ้น และทรงห่วงใยต่อพสกนิกรที่ต้องเผชิญในเรื่องดังกล่าว เมื่อวันที่ 24 ธันวา 2531 ได้พระราชทานพระราชดำริในการแก้ไขปัญหาน้ำเสีย ด้วยการใช้เครื่องกลเติมอากาศ โดยพระราชทานรูปแบบสิ่งประดิษฐ์ที่เรียบง่าย แต่มีประสิทธิภาพสูงในการบำบัดน้ำเสีย ซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีในชื่อกังหันน้ำชัยพัฒนา และนำมาใช้ในการปรับปรุงคุณภาพน้ำตามสถานที่ต่างๆ ทั่วทุกภูมิภาค
4 โครงการพัฒนาด้านส่งเสริมอาชีพ 339 โครงการต่อกิจกรรม สำหรับการส่งเสริมอาชีพนั้น หากเป็นโดยทางอ้อมแล้ว โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริส่วนใหญ่ เมื่อได้ดำเนินการบรรลุวัตถุประสงค์ของโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริแล้วจะทำให้เกิดการส่งเสริมอาชีพแก่ราษฎรในพื้นที่ใกล้เคียง โดยเฉพาะศูนย์ศึกษาการพัฒนาทั้งหลายนั้น จุดมุ่งหมายที่สำคัญของการจัดตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะให้มีการศึกษาค้นคว้าทดลองวิจัย เพื่อแสวงหาแนวทางและวิธีการพัฒนาด้านต่างๆ ที่เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมและการประกอบอาชีพของราษฎรที่อาศัยอยู่ในภูมิภาคนั้นๆ โครงการศิลปาชีพได้จัดตั้งขึ้นตามท้องถิ่นต่างๆ ทั่วประเทศปัจจุบันมีมากกว่า 150 แห่ง เพื่อให้ราษฎรมีอาชีพหัตถกรรมเป็นอาชีพเสริมเพื่อเพิ่มพูนรายได้ ที่โรงฝึกศิลปาชีพสวนจิตรลดา อันเป็นโรงฝึกศิลปาชีพที่ใหญ่ที่สุดที่ดำเนินการสอนงานด้านศิลปะในแขนงต่างๆ เช่น เครื่องถม เครื่องเงิน แผนกทอผ้า 5 โครงการพัฒนาด้านสาธารณสุข 58 โครงการต่อกิจกรรม ตัวอย่างเช่น โครงการแพทย์พระราชทานทฤษฎีใหม่
โครงการแพทย์พระราชทานทฤษฎีใหม่ โครงการแพทย์พระราชทานทฤษฎีใหม่ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทรงเห็นว่าหากประชาชนมีร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง จะนำไปสู่สุขภาพจิตที่ดี และส่งผลให้การพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมดีไปด้วย พระองค์จึงทรงให้ความสำคัญกับงานด้านสาธารณสุขเป็นอย่างมาก ในการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรตามที่ต่างๆ ทุกครั้งจะทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้มีคณะแพทย์ที่ประกอบด้วยผู้เชี่ยวชาญในแต่ละสาขาจากโรงพยาบาลต่างๆ และล้วนเป็นอาสาสมัครทั้งสิ้น โดยเสด็จพระราชดำเนินไปในขบวนอย่างใกล้ชิด พร้อมด้วยเวชภัณฑ์และเครื่องมือแพทย์ครบถ้วน โครงการพัฒนาด้านคมนาคม สื่อสาร 87 โครงการ กิจกรรม ยกตัวอย่างเช่น โครงการตำรวจจราจรในพระราชดำริ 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 จุดเริ่มต้นของโครงการนี้เกิดจากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และสมเด็จพระศรีนครินทราราชชนนี ที่ทรงห่วงใยพสกนิกรที่ได้รับความเดือดร้อนจากปัญหาการจราจรในเขตกรุงเทพมหานคร
ในการนี้พระองค์ได้พระราชทานแนวทางในการปฏิบัติในโครงการนี้ 5 ประการ คือ 1. แสวงหาแนวทางให้ผู้ใช้รถใช้ถนนเคารพกฎจราจรและมีมารยาท 2. ใช้รถจักรยานยนต์เป็นหน่วยเคลื่อนที่เร็วแก้ปัญหาจุดที่รถติดเสมือนรถนำขบวน 3. ใช้รถจักรยานยนต์ดูแลการจราจรบนถนนให้รถเคลื่อนตัวไปได้เรื่อย ๆ ตามความเหมาะสม 4. ถนนที่เป็นคอขวดให้รถจักรยานยนต์เข้าไปแก้ไขปัญหาเคลื่อนตัวได้เรื่อย ๆ เสมือนเทน้ำออกจากขวด 5. ให้ประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนนให้ความร่วมมือในการแก้ไขปัญหาจราจร 7. โครงการพัฒนาด้านสวัสดิการสังคม การศึกษา 398 โครงการ ทางคณะผู้จัดทำได้ยกตัวอย่างมาหนึ่งโครงการ คือ โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริด้านสวัสดิการสังคม โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริด้านสวัสดิการสังคม เป็นโครงการเพื่อช่วยเหลือราษฎรให้มีที่อยู่อาศัย ที่ทำกิน และได้รับสิ่งอำนวยความสะดวกขั้นพื้นฐานที่จำเป็นในการดำรงชีวิต ทั้งนี้เป็นการส่งเสริมให้ราษฎรมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น โครงการพัฒนาพื้นที่วัด วัดญาณสังวราราม อันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดชลบุรี โครงการพัฒนาพื้นที่วัดญาณสังวราราม อันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดชลบุรี มีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาพื้นที่ทางการเกษตรที่เสื่อมโทรมให้อุดมสมบูรณ์เหมาะแก่การเกษตรต่อไป โดยมีการอบรมและเป็นศูนย์บริการพัฒนาด้านการเกษตร มีวัดเป็นศูนย์รวมจิตใจ เพื่อพัฒนาจิตใจพร้อมๆไปกับพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมด้วย
8 โครงการพัฒนาแบบบูรณาการและอื่น ๆ 259 โครงการและกิจกรรม ยกตัวอย่างมาหนึ่งโครงการคือ โครงการศึกษาวิจัยและพัฒนาสิ่งแวดล้อมแหลมผักเบี้ย อันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดเพชรบุรี โครงการศึกษาวิจัยและพัฒนาสิ่งแวดล้อมแหลมผักเบี้ย อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตั้งอยู่ที่ตำบลแหลมผักเบี้ย อำเภอบ้านแหลม จังหวัดเพชรบุรี มีวัตถุประสงค์หลักในการศึกษาวิจัยเทคโนโลยีที่เหมาะสมในการแก้ปัญหาน้ำเสียและขยะชุมชน มีพระราชดำริในการบำบัดน้ำเสียด้วยกัน 4 ระบบ ระบบแรกคือบ่อบำบัดน้ำเสีย ระบบที่ 2 คือ ระบบพืชและหญ้ากรองน้ำเสีย ระบบที่ 3 คือระบบพื้นที่ชุ่มน้ำเทียม กลไกก็จะคล้ายกับระบบพืชและหญ้ากรอง แต่จะแตกต่างกันด้วยวิธีการ ระบบที่ 4 คือระบบแปลงพืชป่าชายเลน โดยการให้ธรรมชาติบำบัดด้วยตัวของมันเอง ตามระยะเวลาการขึ้นและลงของน้ำในแต่ละวัน เสน่ห์ของโครงการศึกษาวิจัยและพัฒนาสิ่งแวดล้อมแหลมผักเบี้ย ไม่เพียงแต่ศึกษาวิจัยและพัฒนาสิ่งแวดล้อมเท่านั้น แต่ยังมีเส้นทางศึกษาธรรมชาติป่าชายเลน ซึ่งนักท่องเที่ยวสามารถเดินชมระบบนิเวศป่าชายเลนได้ สรุปภาพรวมโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ สำนักงานเศรษฐกิจได้รวบรวมโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ มีจำนวนทั้งสิ้น 4,741 โครงการและกิจกรรม แต่ในปัจจุบันสำนักงาน กปร. ได้รวบรวมโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ณ เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2565 มีจำนวนทั้งสิ้น 5,151 โครงการ แยกเป็นภาคและการพัฒนาด้านต่างๆ ตามตารางสรุปได้ดังนี้ค่ะ
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ หากมีข้อผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ รอติดตาม EP หน้านะคะ